สวัสดีครับผมแมงทับภู Channel นะฮะเนาะ วันนี้เราก็จะมา อ่าอะไรนะฮะพี่มานา
เอ้าเห็นว่ามีข่าวดีอะไรจะจะบอกพวกพี่อ่ะพี่ก็รออยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อมีข่าวดีใช่ไหมฮะเนาะ
เออ
อ๋อคือวันนี้นะครับเนาะก็เป็น
เดี๋ยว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 ค่อยเล่า ตอนนี้คอแห้งฮะ
คอแห้งเอาไปสั่งน้ำเลยใช่ไหม
ไปสั่งน้ำก่อน
เอาสั่งน้ำก่อนเหรอ
สั่งน้ำก่อน เดี๋ยวพี่เสือเลี้ยงทัพภูเองนะฮะ
โอ
อ่าวัน้นี้
เอาเอาไปสั่งน้ำก่อนนั้น
พี่ จะกินอะไรพี่มานาจะกินอะไรบ้าง
Black coffee ไม่หวาน
อะไรนะ
Black coffee ไม่หวาน
black coffee ไม่หวานนะ ฮะ
Black coffee ไม่หวาน
อ่าเข้าไปด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรนะฮะ
ผมสั่งคนเดียวเข้าไปคนเดียว
สั่งคนเดียว เดี๋ยวพี่เสือรอข้างนอก เดี๋ยวพี่เสือรอข้างนอก
พี่มะนาวจำไม่ได้นะ black coffee ไม่หวานนะ
เออไปเดี๋ยวเข้าไปมา
อ่ะเข้าไปทั้งคู่แหละ
เออไป
อ่ะพี่เสือรอข้างนอกนะครับ <laughs> พี่พี่เสือแพ้กาแฟ พี่เสือไม่ชอบกินกาแฟนะครับ เวลาเข้าร้านกาแฟก็จะชอบอยู่ข้างนอกมากกว่านะครับ อ่ะนะฮะให้ วันนี้เรากลับนะ เรากลับกกอกกันนะครับ ทุกคนนะครับ พี่เสือนะฮะหลายคนก็เป็นห่วงนะพี่เสือจะกลับยังไงนะฮะพี่เสือก็กลับกับ พี่มานานะทุกคนนะครับ <laughs> มีรถกลับแล้วนะฮะมีรถกลับแล้วนะฮะ อ่ะตอนนี้นะฮะให้พี่มานากับแมงทับภูไปสั่งกาแฟนะพี่เสือเลี้ยงเองวันนี้นะครับ อีกสักพักหนึ่งค่อยมาคุยกันนะฮะ
อ่ะ
ได้แล้วนะครับเมนูนะฮะของสองหนุ่มนะครับพี่เสือไม่ไม่
ได้แล้วนะฮะเนาะ
เอาแล้ว
ไม่ชอบกินเมนูเครื่องดื่มพวกนี้นะฮะ ก็เลยไม่ไม่รับประทานนะพี่เสือชอบทานน้ำเปล่านะครับ หรือไม่ก็เฮลซ์บลูบอยนะฮะ <laughs> นะฮะ
นะครับผมก็กินน้ำนะฮะเนาะน้ำมาแล้ว
กินน้ำเย็นให้ชื่นใจนะฮะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับทุกท่านนะครับ
อ๋อกาแฟ อ๋อกาแฟ โอ้ยใจจดใจจ่อจะฟังข่าวดีครับพี่เสือ อ๋อ
<laughs>
เรากินกาแฟก่อนเนาะให้อันนี้ก่อน
พี่เสือทำไมขำอ่ะ
ขำตรงที่จะเอาคลิปแปดนาทีไงก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะประเด็นการคุยมันมันน้อยนะครับ ก็เลยต้องหาวิธี
ข่าวดีอะไรเนาะ
ให้ได้แปดนาที
เอาไหนๆก็ไหนๆเราก็เจอกันเสียถามหน่อย
เดี๋ยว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 ตั้งกล้องก่อนตั้งก่อนพี่มานาเถอะไปอีกนิดนึงมันมันหลุดเฟรมนะ
เอาได้ยินข่าว ได้ยินข่าวว่าคุณกลับไปครั้งเนี้ยกลับไปแต่งงานไม่ใช่เหรอ
อันนี้จะพูดถึงเรื่องเลย
อ่ะว่าแล้วก็ถือกล้องให้เลยนะครับ
อ่า
อ่ะเราคุยคุยเรื่องของพี่เสือก่อนนะทุกคน
เออนะฮะเนาะ
เรื่องของเรื่องนะอันนี้พูดกันนะ
อ่าอันนี้คือเปิด
เฉพาะเราสามคนนะครับ
ใช่เฉพาะเราสามคนเนี่ยนะฮะนะ
อ่าเฉพาะเราสามคนเอาตรงๆเนาะก็มี
อ่า
นะมีคุยกันนะเรื่องที่จะไปแต่งงานจริงๆครับนะเพียงแต่ว่า
อ่าฮะ
พอพอถึงเวลานะปรากฏว่า อ่าเจ้าสาวที่เราคุยมาตลอด หลายเดือนนั้นนะ เป็นตัวปลอม
เอาเหรอ
เป็นตัวปลอมนะทุกคนอันนี้นะฮะ พี่เสือก็ได้เล่าไปแล้วในไลฟ์สดของของตัวเองเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นตัวปลอมครับเขาใช้รูปของบุคคลอื่น มาใส่เป็นโปรไฟล์ของเขานะ
เหรอ
ครับ แล้วเราก็ได้เห็นเจ้าของรูปตัวจริงแล้วนะ นะซึ่งเขาไม่ได้อยู่ที่จังหวัดที่เขาแอบอ้างแล้วก็อยู่คนละที่เลย
โอ
อืม้เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันแล้วนะว่ามีการใช้รูปของเขาไปแอบอ้างนะ
เออ
ครับ หลายคนก็อาจจะสงสารนะแต่ก็มีบางคนก็สมน้ำหน้าบอกว่าคุยกันยังไงนะไม่เคยเปิดกล้องไม่ได้เห็นตัวจริงเหรอเพราะเขาจะ เขาจะไม่เคยเปิดเปิดเผยตัวเองให้เราทราบเลย
เอาไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเลย
เขาไม่เห็นหน้าแล้วก็เข้าใจว่าความเป็นส่วนตัวของเขาเนาะนะฮะเราก็ไม่ได้ไปแบบต้องบังคับว่าคุณเปิดกล้องมาสิอะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้เหรอ
ครับพอเราจะเจอกันเขาก็จะบอกว่าจะมาจะมาจะมาก็เหมือนจะมาแล้วนะเขาก็บอกว่ามาถึงตรงนี้แล้วนะ ออกไปหาออกไปเจอนะพอไปถึงเขาก็บอกว่ามีธุระด่วนไม่ได้มาแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยครับ นะฮะก็ความ
แล้ว คบกันมากี่เดือนละ
ก็หลายเดือนนะสี่ห้าเดือนหกเดือน
โหที่คุยกันทางโทรศัพท์อะนะ
ก็คือนะมีตัวตนจริงก็คือเสียงแหละนะฮะเพราะคุยกันทุกวันนะครับ
โอ้นะ
นะฮะก็เอาเป็นว่านะทุกอย่างก็ยกเลิกไปหมดแล้วนะครับผมนะแผนที่จะซื้ออะไรนะ ขายข้าวขายนานะฮะไปแต่งก็ยกเลิกแล้วนะฮะก็เลยได้เงินไป ดาวน์รถแทนนะ
แต่ว่าเราไม่ได้เสียอะไรเนาะไม่ได้จ่าย
<laughs> ไม่เสียอะไรฮะเขาไม่ได้หลอกเราในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ
แต่หลอกรัดด้านความรู้สึก
อ่าแต่เป็นความรู้สึกของจิตใจในเรื่องของที่เรารู้สึกว่ามันมันเราเราได้ให้นะฮะ สิ่งเหล่านั้นกับเขาไปหมดแล้ว
เรารักเขาไปแล้ว
อ่าครับ นะแต่ตอนนี้ก็สนุกสนานกันไปนะทำใจได้ปกติเหมือนเดิมเป็นคนที่ move on เร็วนะ move on ไวนะเราก็กลับมาเป็นยูทูบเบอร์บ้านลุงพลเหมือนเดิมเนาะนะฮะทุกอย่างนะก็ดีแล้วนะครับสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอนะฮะ <laughs> อ่ะต่อไปเรามาคุยนะฮะ
อืม อืม
โอเคครับ
ครับผม
เกี่ยวกับข่าวของแมงทับพลูนะฮะเมื่อกี้คั่นเวลาเฉยๆเพื่อให้ครบแปดนาที
อ๋อนะครับขั้นเวลานะฮะเนาะก็
อ๋อ กลับไปแต่งงานแต่โดนหลอกเนาะ
สำหรับ โอเคนะฮะ
เอามาฟังเรื่องของแมงทับพลูต่อไป
ครับผม
นะ
อ่า อ่าสำหรับของผมนะฮะก็ข่าวดีวันนี้ก็คือ
ครับ
อ่าตัง YouTube นะครับ
ครับ
อ่า เงินเดือนเดือนแรก
ครับ
ออกแล้วนะครับผม
ครับ ออกเมื่อไหร่ครับ เข้าเมื่อไหร่ครับ
เข้าผมเช็คไปตอนประมาณ อ่า เมื่อกี้ตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
ตอนนี้สี่โมงเย็นครึ่งเอ้ยสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นครึ่ง
สี่โมง สี่โมงครึ่งประมาณเข้าไปโลตัสเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ประมาณสี่โมง
อ่า
ต้นๆนะครับผม สี่โมงต้นๆ
อ่าประมาณสี่โมงนิดๆเมื่อกี้
ใช่นะฮะ ก็สรุปว่า
ครับ
โอ้ กดเข้าไป โอ้ เข้าแล้วนะครับผมครับ
เงินเข้าแล้วนะ
อ๋อเงินเข้าแล้วเหรอ
ก็คือว่า
ใช่ฮะ
รายได้จาก YouTube เดือนแรกนะฮะ
เดือนแรกนะครับ เข้าแล้วนะฮะเนาะ
ครับผมนะ
โอ้
ก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมเนาะ
ครับ
ก็สิ่งที่ผ่านมานะครับ ทุ่มเทสองเดือนนะฮะ ก็อ่าทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยนะครับ
ครับ
เหมือนกันนะฮะเนาะ
กลับมาเมื่อไหร่นะ
ก็ทุ่ม
กลับมาอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่
รอบหนึ่งครับประมาณ
รอบนี้เออรอบนี้ที่กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เอ่อเดือนสองเดือนย้อนหลังนะครับผม
ประมาณสองเดือน
นะครับสองเดือนย้อนหลังกว่าๆสองเดือนกว่าๆใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่ากว่าๆย้อนหลัง ผมก็จำไม่ได้นะฮะวันว่าวันไหน
ประมาณวันที่เท่าไหร่นะครับคร่าวๆคือสองเดือน
ใช่สองเดือน
แล้วก่อนหน้านั้นนะเคยมากกอกไหมครับ
เคยเคยมานะครับผมครั้งหนึ่ง
นานเท่าไหร่ตอนนั้น
อ่าตอนนั้นแปดเก้าเดือนนะครับ เกือบปีแปดเก้าเดือนใช่นะฮะ
จริงเหรอ อ้าวแปลว่ามาก่อนพี่เสือเหรอ
อ่าครับผมมากับอ่าแมง จีซอนใช่ไหม
อ๋อมาก่อนใช่ฮะ
อ่ามาแมงจีซอนมาประมาณวันสองวันนะฮะก็มาทีหลังแมงจีซอนวันสองวันเนี่ย
อ๋อ
ประมาณนี้แหละครับผม
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็หายไปอีกกี่เดือน
แปดเก้าเดือน
กลับไปทำงาน
กลับไปทำงานนะครับผม
ไปทำงานอะไรยังไงที่ไหน
อ่า ที่โรงงานเป็นโรงงานนะฮะเนาะที่อยู่อุดรนะครับ
ครับ ที่อุดร
ใช่นะครับผม
เป็นเกี่ยวกับอะไรบอกได้ไหม
อ่าผลิต
คือ ตอนนั้นน่ะน้องเขามาเขามาอยู่เดือนหนึ่ง
อ๋อมาอยู่เดือนหนึ่งเสร็จแล้วก็กลับไปทำงานโอเคเข้าใจแล้ว
สี่วัน
ฮะสี่วันเองเหรอ
ได้วันนั้นน่ะ พี่มนา
<laughs> มีมี ยูทูบ มาอยู่สี่วันด้วยเหรอ
สี่วัน ผมกลับมาสี่วันได้ยอดซับ
สี่วันเหรอ อ๋อ
อ๋อ
พันเจ็ด
อ๋อ
อ่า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 ถือว่าเยอะนะได้เยอะได้เยอะ
สี่วันได้ยอดพันเจ็ด
แล้วตอนที่กลับไปทำงานได้ทำ
เขามีคนดันเขามีคนดัน
ตอนตอนกลับไปทำงานได้ไลฟ์สดได้ทำคลิปอะไรบ้างไหม
เขามีคนดันอยู่
อ่าไม่ค่อยมีเวลา
ไม่
ไม่แทบ
เลย
ได้เยอะ
จะไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อ
ใช่นะฮะ ก็เลิกงานมาก็เหนื่อยนะฮะทำงานโรงงานเนาะยืนเช้ามาเข้ากะอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีเวลาครับ
ครับ ครับ อืม ทีนี้ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานประจำแล้ว
ใช่ฮะ
ลาออกแล้ว
ใช่ลาออกแล้วฮะ
ก็คือกลับมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
ใช่นะครับผม
ครับ นะฮะประมาณสองเดือนกว่า
ก็ ประมาณสองเดือนกว่านะครับผมนะ
ได้รายได้แล้วนะ
ได้รายได้แล้วครับ
เดือนแรกเงินเข้าคือวันนี้สดๆร้อนๆยี่สิบสามพฤศจิกาย
ใช่ ใช่นะครับผม
นนะฮะวันที่เรามาให้กำลังใจลุงที่ที่มุกดาหารนี่เลย
อ่าศาลมุกดาหารนะครับผมอ่า
ครับ นะถือว่า
ก็
โอเคมากเลยนะสำหรับสองเดือนเนาะนะ
ครับผม สองเดือนนะฮะ
สองเดือนได้ได้รายได้จาก ยูทูบ เพราะบางคนเนาะนะฮะ ไม่ต่ำกว่าห้าหกเดือนนะบางคนอาจจะโอ้เจ็ดแปดเดือนด้วยซ้ำนะครับ
เพราะว่าผมรอพินมาหลายรอบแล้วฮะเนาะ ส่งพิน อ่า มันผิดพลาดนะฮะ รอบแรกผิดพลาดนะ
อืม
ส่งอะไรอ่ะ เป็นหมู่นะครับ สมมุติว่าหมู่ห้าเนี่ย สมมุติว่าหมู่หมู่หกเนี่ย ลงไปหมู่ห้านี่ก็ส่งผิดใช่ผิดหมู่บ้านนะฮะ
อ๋อผิดหมู่บ้าน อ๋อ
แล้วก็ส่งคำร้องไปสองรอบนะที่จะได้นะ
ครับ
กว่าจะได้พินมานะครับ
ครับ ครับ
รอมานานอยู่นะครับ ผมกว่าจะได้วันนี้ผมก็ โอ้ ดีใจมากนะครับ วันนี้เนาะ
ครับ
ผมดีใจสุดๆเลยนะฮะเนาะ
ถือว่าได้เร็วด้วยนะ
อืมได้เร็วเนาะ
ใช่ครับผมนะ
ครับ
อ่ะถามหน่อย
ครับผม
แต่แอดมาถามหน่อยนะ
ครับ
เงินเดือนก้อนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปทำอะไร
เออ
เงินเดือนก้อนแรกเนี่ยครับ
เงินเดือนยูทูบเนี่ย
ผมอยากให้พ่อให้แม่นะฮะแต่ว่ามัน
ครับ
อ่า ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้อง
อาจมันอาจจะยังไม่มากแต่เราเปิดเผยตัวเลขไม่ได้นะทุกท่านนะ
นะฮะเนาะแต่ว่าขอเป็นเดือนที่สองนะฮะเนาะนะ
ครับ ครับ
เดือนที่สองสะสมกันนะครับ ผมว่า อ่า ให้แน่นอนนะครับเนาะ ขอเวลาสักเดือนสองเดือนนะฮะเนาะ
อืม
เพื่อจะรวมกันนะ ให้มัน อ่า จำนวนเยอะขึ้นนะฮะเนาะ
อ่าอ่า
ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
จะเอาไปให้พ่อกับแม่
ใช่ครับ เดือนแรกนะครับ
อืม
อ่ะอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็อยากขอบคุณนะครับผมผู้สนับสนุนต่างๆ อาทิเช่น
ครับ
แมงกะบี้ฟิล์มนะฮะเนาะ
อาทิเช่น
อ่า แมงกะบี้ฟิล์มแล้วก็
อ่ะแมงกะบี้คนแรกที่ต้องขาดไม่ได้เลยนะฮะ
อ่า ใช่แมงกะบี้ฟิล์มเป็นคนดันแล้วก็เป็นคน
นะฮะ
อะไรอ่ะ
แนะนำชักพาชักจูงเปิดช่องทุกอย่างเป็นทุกอย่างอ่ะ
เปิด ใช่เปิดช่องให้ทุกอย่างนะฮะเนาะ อ่า แล้วก็เซนเดอร์นะครับคอยช่วยเหลือนะครับหลังๆมานะฮะเนาะ
อ่าเอ็มเดอร์อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็
ครับ
อ่า แอดมินทุกคนนะครับผมนะ
ครับแอดมินในช่องทุกคนอ่าครับ
ใช่นะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะถ้าไม่ได้เหล่านี้คงจะไม่มีวันนี้นะฮะเนาะ
ครับ อ่า
อ่า นะครับ
มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหม
ก็นะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ให้กำลังใจช่องแมงทับภู Channel ด้วยนะฮะ ตลอดไปนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่า ครอบครัวแมงนะครับ
ครับ
ทุกคนนะอ่าครับผมให้กำลังใจแมงทับภูคนนี้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมแมงทับภู Channel นะครับผม
อ่ะฝากถึงป้าลุงกับพลป้าแตนอีกหนึ่งก่อนจบคลิปครับ
อ่านะครับ อ่าลุงพลป้าแตนนะครับผมก็อ่าติดตามตลอดนะครับเป็น
ครับ
เอฟ ซีลุงพลป้าแตนใช่นะฮะเนาะ
เป็นเอฟ ซี มาก่อนอยู่แล้วครับ ครับ
เป็น เอฟ ซี ตลอดแล้วแต่ก่อนนะครับเนาะก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเนาะ
เป็นทั้งเขาเรียกว่าอะไรเป็นเราเป็นทั้ง
ก็คอยให้กำลังใจอยู่
เอฟ ซี เป็นทั้งยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ
ใช่นะก็สายลุงพลป้าแตนนะฮะเนาะ
ครับ โอเค
อ่า
ขอบคุณนะแมงทับภูนะที่พูดคุยวันนี้นะครับผม
นะครับ ครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมเสือพาไปแมงทับภูชาแนลแล้วก็มานาสตอรี่นะครับ
Channel ใช่นะฮะเนาะ
ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมคลิปนะฮะสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับผมครับผมดีครับผมนะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ ก็ดีใจเนาะเดือนแรก
ครับผมเดือนแรกดีใจนะครับ
ครับ
อ่า
ก็สมกับการรอคอย
ครับผม
ครับ
บางคนสามสี่เดือนได้ได้
ใช่
อ๋อนะฮะเนาะ
เออ
อันนี้ถือว่าเร็วนะฮะ
สองเดือนถือว่าเร็วมากนะ
ครับผม
ก็เงินก้อนแรกจะเอาไปให้พ่อกับแม่
อ่านะครับเนาะ
ให้พ่อกับแม่เป็นนะที่ว่าทำไมต้องเอาไปให้พ่อกับแม่ตั้งใจ
ครับผม เดือนแรกเนี่ยต้องเอาไปให้พ่อกับแม่เพราะว่า
คือ
อ่าทุกอย่างเลยครับนั่นก็
สิ่งที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้ว
อืม
ตั้งใจไว้อยู่แล้วนะเนาะ
อ๋อตั้งใจอยากให้พ่อกับแม่
นะครับแต่ทุกเดือนให้ทุกเดือนแหละครับเนาะแต่ว่าเดือนก้อนแรกคือสำคัญนะครับของคืออะไรอ่ะมันเป็นอะไรก้อนแรกนะครับเนาะ
ครับ ฝันถุง
ขวัญถุงขวัญถุงขวัญทองประมาณนั้น
จะได้เออจะได้พรใหญ่ก้อนแรก
โอเค
ได้
อันนี้คือข่าวดีที่จะบอกพวกเราวันนี้
ครับผม
ครับผม
ที่ทัพภูได้เงิน
อือฮึ
YouTube ก้อนแรกนะ
ใช่ครับ
วันนี้แล้วนะ
ครับผม
นะก็ตั้งใจจะให้พ่อกับแม่นะครับ
ครับผม
เอาขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมเนาะ
ครับผมนะครับผม
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลั
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผม
งใจที่มีให้กับ